ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
โอ้โห โอ้โห พัดลมไอเย็นฮาตารินี่เย็นชื่นใจดีจริงๆเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับลูกค้านี่ติดใจในความเย็นทุกคนเลยครับ
เอาเป็นว่าผมจองสักสองเครื่องแล้วกันนะครับวันนี้
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม
ขอบคุณครับ เอาเฮ้ยพี่จิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ระแวงอะไรเนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดมาเลยพี่เป็นไรเนี่ยฮะ
วันก่อนโจรเพิ่งขึ้นบ้านพี่มาเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอนี่เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
อ่ะ เรื่องใหญ่ดีนะกี้
เป็นไงพี่
โจรน่ะมันจับพี่กับผู้หญิงมัดเอาไว้
เออ
แล้วมันก็เอามีดจี้มาที่พี่แล้วก็บอกว่ามีทรัพย์สินมีค่าอะไรเอาออกมาให้หมด
เฮ้ยแล้วไงต่อพี่
พี่ก็บอกว่าอยากได้อะไรเอาไปเลยแต่ฉันขออย่างเดียวปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปแล้วให้เธอเนี่ยหนีไปไกลที่สุด
เฮ้ยแสดงว่าพี่นี่รักเมียคนนี้มากเลยดิ
ใครบอกแล้วเมียตัวจริงกำลังจะกลับมาแล้ว
เออ ได้เลยวะเนี่ยแบบนี้
ไอ้ไอ้จุ๊บจิ๊บไอ้
แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นหรือไง อีได้เป็นใครบอกมา
อ่าคือที่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นางทอมมี่นี่แกนอกใจใช่ไหม ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าไงเนี่ย
ไอ้มันเมียกู
เฮ้ย เรามีเมียคนเดียวกันเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ยจุดใต้ตำตอความลับแตกหมดเลยอ่ะ
โอ้ ติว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 
เฮ้ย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  เอะอะเววายเสียงดังอะไรกันวะ
เออคือเออ
ฮะ อ้าว พี่รัก มาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ อืม
เอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ได้กันทั้งตลาดเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเขาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผัวหนูค่ะ
อืมอืม ตัว
ค่ะ
ทั้งตลาดจริงๆเหรอ
ใช่จ้า